ร่วมแตกมุมข่าวโดย ผลิตภัณฑ์ชีวภาพกรีนลีฟ ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชั่วโมงข่าวรอบสัปดาห์ Weekly Round Up นะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างเพราะว่าในรอบสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็เกิดความขัดแย้งนะคะระหว่างยูเครนและรัสเซียขึ้นอยากจะให้ช่วยเล่าที่มาที่ไปสักนิดหนึ่ง
ที่จริง มันไกลตัวเรานิดนึงนะผมอยากจะพูดมานานแล้วแต่ก็เห็นว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยใกล้ตัวเราแต่ว่าหลังๆมีคนพูดกันว่า
ค่ะ
ยูเครนกับไทยเนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยเป็นคู่แฝด
ค่ะ
คือมีการเดินขบวนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมาพร้อมๆกับ มาพร้อมๆกับเนี่ยกปปสเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ทีนี้ แต่ว่าจริงๆมาพิจารณาลึกๆแล้วเนี่ยเหตุผลในการขัดแย้งเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะคือยูเครนมันเป็นประเทศนี้นะ ในอดีตเนี่ยยูเครนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต
ค่ะ
นะ เป็นเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะเข้าไปรวมกันเลยสหภาพโซเวียต พอ พอตอนสหภาพโซเวียตล่ม เขาล่มเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะ ยูเครนเป็นอิสระ
ค่ะ
ตอนนั้นนะหลายๆประเทศเป็นสิบประเทศที่แยกออกมาจากสหภาพโซเวียตเดี๋ยวสหภาพโซเวียตเนี่ยไม่มีแล้ว มีแต่ประเทศรัสเซียประเทศยูเครนประเทศอะไรต่อมีอะไรแถวนั้นนะจมเลย
ค่ะ
ยูเครนเนี่ย ทางเหนือของยูเครนเนี่ยติดกับโซเวียต ทางใต้ของยูเครนติดทะเลดำนะฮะ ยูเครนกับโซเวียตเนี่ยมันผูกพันกันมานาน ทั้งเชื้อชาติทั้ง วัฒนธรรมทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมนะ พอยูเครนเป็นอิสระปุ๊บเนี่ยคนในเนี่ยเวลามันอยู่ในนั้นเนี่ยมันจะมันจะไม่ชอบสิ่งที่มันเป็นอยู่มันอยากจะออกไปข้างนอก
ค่ะ
พอมันเป็นอิสระมีอิสระภาพปุ๊บมันอยากจะเป็นฝรั่งอ่ะมันอยากจะเป็น
อืม
เสรีภาพประชาธิปไตยแบบอเมริกา นะฮะ ก็พยายามที่ จะไปอิงหรือเข้าไปจอยกับ อี เอ ซี
ค่ะ
นะฮะส สมาคมของยุโรปอ่ะนะฮะซึ่งซึ่งอันนั้นเน่ยเป็นเป็นเป็นความมีความเป็นตะวันตกนะ ผู้นำประเทศของเขาเนี่ย พยายามเอียงเข้าไปทางโน้นเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ปรากฏว่าพอจะเข้าไปแล้ว ทาง อี เอ ซี เขาก็ ผมคิดว่าเขาเองเขาก็ไม่อยากไปแบกมาเหมือนกับเตี้ยอุ้มความเดี๋ยวก็จะไปเจออย่าง ตุรกีอย่างกรีกอย่างอะไรโอ้โหชดใช้กันอุตลุดต้องไปอุ้มไปหนุนกันอีก แต่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยก็หมายถึงต้องห่างจากรัสเซีย จริงๆรัสเซียเขาไม่ยอม ถ้าเกิดประเทศตะวันตกไป ไปตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือยูเครนเป็นของตะวันตกได้รับอิทธิพลตะวันตกคือเป็นหอข้างแคร่อยู่ติดประเทศเขาเลยอะ
ค่ะ
แล้วในทะเลดำเนี่ยเป็นทะเลที่เขตอิทธิพลของรัสเซีย
อืม
รัสเซีย รัสเซียมีกองทัพเรือมีอะไรอยู่ในนั้นเต็มเลยและถ้าเกิด ยูเครนไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย รัสเซียมันยอมไม่ได้แล้วเขามีความผูกพันกัน สิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งรัสเซียทำให้ยูเครนต้องกลับมาคิดใหม่ก็คือ พลังงานที่มาที่มาเลี้ยงยูเครนเนี่ยไอ้ท่อก๊าซเนี่ยมันมาจากรัสเซียมันส่งมาทางโน้น
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมปิดท่อเนี่ยคุณตายเลย
ค่ะ
นะฮะคุณต้องใช้โอ้โหก๊าซแพงอะไรแพง แล้ว สิ่งที่น่าชมผู้นำเขาอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาผู้นำของเขาวันหนึ่งเนี่ยไปทางนี้วันหนึ่งมาทางนี้ ที่เขาย้ายไปโน่นย้ายมานี่ก็เพราะว่าผลประโยชน์ของชาติ
เพราะผลประโยชน์ของชาติ
ชาติเขาได้อะไร
ค่ะ
เขาตัดสินใจบนบนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นในที่สุดตอนนี้ผู้นำของยูเครนกลุ่มหนึ่งก็ไปกลับไปอิงไปหารัสเซีย
ค่ะ
ไปหารัสเซียแต่อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังอิงทางนี้อยู่แสดงว่าความขัดแย้งของยูเครนเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอิทธิพลของมหาอำนาจที่เข้าไปมีส่วนอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
นะฮะแต่เรื่องนี้ผมว่ามันเคลียร์ง่าย
อืม
เพราะเพราะเพราะอยู่ติดกับรัสเซียตรงนั้นเนี่ยนะทางอเมริกาก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งละ รัสเซียขยับพลเข้ามาก็จบ นะฮะจริงๆจริงแล้วเนี่ย ผมคิดว่า มันมันมีปัญหาอีกเมืองหนึ่งซึ่งไครเมียวันนี้อาจจะพูดไม่จบนะ
ค่ะ
คือไครเมียเนี่ยเป็นไอ้ยูเครนเนี่ยมันเป็น ประเทศที่มียี่สิบสี่จังหวัดแล้วมันมีรัฐหนึ่งรัฐหนึ่งเป็นรัฐอิสระ นะก็คือชื่อไครเมียรัฐเนี่ย อิงมาทางรัสเซียมากรัฐนี้สวยมากเป็นเกาะใหญ่เริ่มเทิ่มเลยอยู่ในทะเลดำนะ คนยูเครนเนี่ยนะผู้หญิงสวยมาก
ค่ะ
ไม่ใช่สวยบางคนนะไม่ใช่สวยมากบางคนสวยทุกคนเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น มีหนุ่มๆไปเที่ยวยูเครน
อา
คนยูเครนสวยมากผมเชื่อว่ายูเครนเนี่ย ไม่ร้าวลึก
อืม
และยาวนานเหมือนเมืองไทย เพราะเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเรื่อง ความเชื่อความคิด
ค่ะ
แต่ยูเครนเนี่ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
อืม
แล้วผมว่ามันจะจบได้เร็ว
ค่ะ
นะก็จริงๆอยากจะคุยให้ยาวกว่านี้แต่คิดว่าเวลาอาจจะไม่ค่อยอำนวยให้เท่าไหร่เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะบางทีข่าวต่างประเทศนะคะอาจจะดูเหมือนไกลตัวแต่จริงๆแล้วก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนกลับมาให้เราได้มองบ้านเราเมืองเราบ้างนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้แต่ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรวบรวมประเด็นข่าวรอบสัปดาห์กับ Weekly Roundup นะคะและตอนนี้เวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณริมพูการ์เด้นรีสอร์ทไทยประกันชีวิตผลิตภัณฑ์กรีนลีฟนะคะแล้วก็พบกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มตอนนี้ดิฉันรัฐนันท์คุณเฉลิมและทีมงานจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ